ห้าหก
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับที่สนามกำนันแมนนะครับ วันนี้มาดูคู่นะครับสามสองนะครับปีศาจกับเมพลัมสองนะครับเจ้าบ้านก็จะเป็นเจ้า
หก ห้า
พี่น้อยนะฮะนะครับ นะครับ พี่น้อยแล้วก็พี่ตุ๋ยแล้วครับแล้วก็พี่อ้วนนะฮะข้ามหัวแปรระหว่างเมย์แล้วก็ป้าอ้วนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับกดแชร์ด้วยนะฮะทุกท่านนะครับ
ตรงนี้ครับลือขาด
ตอนนี้ครับสกอร์นะฮะฝั่งของ นะฮะเจ้าบ้านขึ้นนำแล้วนะครับหกต่อห้านะครับ นะครับเจ้าน้อยนี่แน่นมากนะฮะนะครับ
พี่ดวงพี่ดวง พี่ดวงมาทางนี้หน่อยครับเชิญทางนี้หน่อยครับสารวัตรเรียกถ้าไม่มาจะไปตรวจฉี่ถึงตรงนั้นเลยนะถ้าไม่มา
นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับตอนนี้สกอร์ฝั่งของปีศาจก็ตามอยู่นะครับห้าต่อเจ็ดนะครับ เจ็ดต่อห้านะครับห้าต่อเจ็ดนะครับ หัวเน็ตนี่ครับโอ้โหตีหายเหมือนกันนะฮะ
หก เจ็ด ห้า
เจ็ดต่อห้าครับ นะครับ ยกขึ้นมา โอ้ลูกหน้าเน็ตนะฮะ ตอนนี้ก็ครับเจ็ดต่อห้า ห้าต่อเจ็ดนะครับ กำนันแมนนะฮะโอ้โหยกเองหรือเปล่าครับไฟครับ โอ้โห โอ้โหนะครับลูกนี้ ล้นอีกครับลูกนี้ฮะ ปีศาจก็ยกขึ้นมา โอ้โหพี่ตุ๋ยครับ
ได้แต้ม
หกต่อเจ็ดนะครับ ครับตอนนี้สกอร์หกต่อเจ็ดนะครับ
พร้อมครับ หก เจ็ด
อยู่กำนันแมนนะฮะ หน้าซ้ายครับเปิดหัวครับ ยกขึ้นมา ลูกนี้หล่นนะครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดต่อหก หกต่อเจ็ดนะฮะ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับเปิดหัวครับ ยกขึ้นมาหน้าเน็ตครับ โอ้โห โอ้ไม่น่าเปิดนะครับแปดต่อหกครับ นะครับ สกอร์ตอนนี้ครับ แปดต่อหก
แปดหก
ยกขึ้นมาหน้าเน็ตครับ โอ้หกต่อแปดนะครับ สวัสดีนะครับ
หก แปด
สลัดสลัดสวัสดต้นก็มานะฮะต้นสมพรฮะเอ้าไงครับไม่หลงครับ นะครับ ตีหัวดีครับหน้าเน็ตครับ ตอนนี้ครับสกอร์แปดต่อหกครับ
แปดหก
ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดนะครับปีศาจนะครับมาสนามนี้ครับไม่ง่ายนะฮะ เอาน้อยนี่ตัวยกอาชีพเลยนะครับนี่ครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งเจ้าบ้านนี่ยืนสามนะครับยืนเต็มนะฮะ
เกมลูกเปลี่ยนเกมลูกเปลี่ยนครับ หก แปด
ก็ไม่ได้เป็นต่อนะฮะคนนี้ชิง สี่พัน นะฮะ ฝั่งละ สองพัน บาทนะครับเอา นะครับล้น นะครับนี่ครับ แปดต่อหกนะครับคนนี้เกมสิบสามเอาเกมสิบสองไม่มีเดี่ยวนะครับ อีกสี่แต้มคว้าเงินรางวัลนะฮะ แต้มมันก็เรียนเชิญนะครับ
แปด หก
พรุ่งนี้ก็มีเตะนะฮะกันนันแมนนะครับถ้าไม่มี ไม่มีที่เตะก็มากันเลยครับ โอ้โห พี่ตุ๋ยจะเกี่ยวอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณนะฮะที่รับชมนะฮะและกดแชร์ด้วยนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อด้วยนะครับ
หก แปด
หกต่อแปดนะครับ เอาไงครับ หัวดีครับ
ดี
นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์แปดต่อหกนะครับฝั่งของกำนันแมนขึ้นนำอยู่นะฮะสองแต้ม นะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ ขานอกก็ปีศาจต่อห้าสี่แล้วก็สามสอง
แปด
ก็หลายคุ้มทีเดียวนะครับ
หก
แต้มยังตามอยู่นะฮะนะครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ตนะฮะเอา ไม่หลงครับ นะฮะไม่หลงครับเก้าต่อหกนะครับ
ได้แต้ม
เก้าต่อหก
พร้อมครับ เก้าหก
ครับยกขึ้นมา โอ้โห ยกขึ้นมา โอ้โห
เสีย
หกต่อเก้านะฮะเก้าต่อหกนะครับ ตอนนี้ครับสกอร์ฝั่งของปีศาจตามอยู่สามแต้มนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทีมงานได้ออกตัวกันบ้างหรือยังนะฮะนั่งเงียบแล้วนะครับ ต่อไว้เยอะนะฮะนะครับ บรรยากาศนะครับ ขามันก็เรียนเชิญนะครับเห็นว่าเฮียเล็กกำลังมานะครับ นะครับแล้วก็ทีมงานป่าชาติสวนผักก็กำลังมานะครับ
พร้อมครับ หกเก้า
หกต่อเก้าครับ โยงหลังนะฮะลูกนี้ครับ ไม่รู้ลกไปไหนฮะเอา ไม่ข้ามนะฮะ เจ็ดต่อเก้าครับ สกอร์นะครับตอนนี้เจ็ดต่อเก้าครับ
เจ็ด เก้า
ผมเพิ่งมาจากนู่นนะครับกิ่งแก้วนะฮะเห็นเจ้าทุยเขย่าไฮโลกันอยู่นะฮะ นะครับโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับโอ้นะครับ
ได้แต้ม
แปดต่อเก้าครับ เขาว่าทุยปากน้ำบวกเยอะนะฮะนะครับ เอาเทพโยไปเป็นตัวล่อนะฮะเต็งสีเต็งสีทั้งวันนะฮะนะครับ หมดดากนะฮะ
เหนียวออกอีกนิดนึงครับ
นะครับตอนนี้สกอร์ครับเฮียเล็กกำลังมาอยู่
แปดเก้า
แปดต่อเก้าครับเอาหน้าขวาครับ เอานี่ไฟครับ เอาล้นอีกครับ เมยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้โหนั่นไงครับ ล้นอีกครับ นะครับยกขึ้นมาอีกครับลูกที่สองตีหัวพี่ตุ๋ยครับ โอ้เก้าเท่าครับโอ้ เอฟ ซี พี่โยขอบคุณมากนะครับสวัสดีเจ้าจอนสวนผักนะฮะทักทายเพื่อนเสกนะครับ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับปีใหม่นะฮะ สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ
พร้อมครับ เก้าเท่า
เก้าเท่า เอาโยงหลังอีกแล้วครับ ไปนะฮะเอา นะครับโดนเกี่ยวครับโยกขึ้นมาหัวเน็ตครับตีหัวครับโอ้โห
ได้แต้ม
สิบต่อเก้าครับ สกอร์สิบต่อเก้าครับ ตัวนี้ก็ เสียเต้ยก็กำลังมานี่ครับนี่ฮะ
สี่ไม่เที่ยวนะครับ
ใส่เสื้อ
สิบต่อเก้า
สิบต่อเก้าครับเปิดหัวครับเอาไปไงครับเอาแปรครับ โอ้ปีศาจนะครับ น่าได้แต้มมากนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บางบอนนะครับนะครับ นักกีฬาก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ ครับเจแอนเช่นกันนะครับ นะครับ นี่ผมสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเจ็บคอนะฮะ หายใจลำบากไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดปีใหม่นะฮะ
พร้อมครับ
เทพโยเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งนะครับไม่ต้องสืบนะครับเอลิส
เก้า ต่อสิบ
เก้าต่อสิบนะฮะ ช้าๆครับ โยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้นะฮะ <laughs> แก ให้ข้ามหัวแกจะข้ามขานะครับโอ้ ข้ามหัวแปรครับ
นี่ปกติเขาไม่ค่อยออกลูกเหยียบกันนะ มีคนนี้แหละเขาเหยียบ ไม่เอานะ
หลงเหลี่ยมนะฮะฝั่งนี้
พร้อมครับ
คือจังหวะมันต่ำด้วยนะครับ
สิบ ต่อเก้า
ดูเสิร์ฟหยอดไม่หยอดครับเอาไงครับพี่ตุ๋ยเปิดลูกเดียวครับยกขึ้นไป ห่างเน็ตครับ นะครับปีศาจยกขึ้นมาหัวเสาครับ เรียบร้อยครับ
ได้แต้ม
สิบเอ็ด ต่อเก้า พี่เต้ยก็มาแลกข้ามกับนินเหมือนเดิม <laughs> คู่หูนะครับ นะครับ เฮียเล็กว่ากำลังมานะเฮียเล็กกำลังจะมาเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับตอนนี้สกอร์เหลือแค่แต้มเดียวนะฮะ
นักกีฬาลิเดียเกมครับ
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
ใครว่างเรียนเชิญเลยนะครับนักกีฬาเพิ่งกำลังเข้าสนามนะครับคืนนี้เขาไหลยาวกันนะครับเอานะครับย้อนหลังมาอีกแล้วครับ เอาหัวเสา โอ้นะฮะ สามแต้มนะครับ
ทำยังไม่จบนะครับ
เป็นห่วงนะฮะใช่ครับผมก็รู้สึก
เก้า ต่อสิบเอ็ด
หายใจลำบากนะฮะไม่รู้เป็นไรนะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับผมนอนน้อยนะครับ ตั้งแต่วันหัวเสาครับโอ้โหนะครับ ปีศาจนี้ป้อนลูกนะครับภาษาอีสานนี่ก็เรียกว่าทั้งหยำทั้งปอนนะครับไฟไฟกับมงลงเลยสิครับ โยงไข่เทพโยงสิก็หายกันแหละครับโก๊กโก๊กก็คือสิบริเกียวนะครับ <laughs> เออสวัสดีพี่วัดพระรามสองนะฮะสวัสดีนะฮะผู้พิทักษ์ นะครับ เสียวัดนะฮะ ผู้ที่นะฮะ รักความเป็นธรรมนะฮะเสียวัดนะครับไม่มีโกงใครนะฮะ
สิบเอ็ด ต่อเก้า
อ่านชื่อเฟซก่อนนะครับใครจะว่าเขาโกงนะฮะนี่ครับ ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับแปรหยอด เอาไงครับง่ายไปครับ ยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับ ก็เรียนเชิญนะฮะตัวยกหลักๆก็จะเป็นเจ้าน้อยเนี่ยแหละครับรับแขกนะฮะ ถ้าปีศาจมาเวทนั้นก็อาจจะเวทอื่นอาจจะไม่ถึงนะครับ
พร้อมครับ เก้า ต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ ยกขึ้นมานะฮะ หัวเน็ตครับ โอ้โหนะฮะ ตอนนี้อยู่กำนันแมนสิบสามนะฮะรีบมานะใครก็มาก็รีบมาเลยนะครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เฮียเล็กโทรมากำลังมานะฮะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ มีหลายคู่ครับตอนนี้เป็นคู่แรกนะครับในรายการนะครับนักกีฬากำลังทยอยมานะครับ เหลือแต้มเดียวครับ
สิบเอ็ดต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ เอายังไงครับ ไป โอ้ปีศาจเกี่ยวเฉยครับ ยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้เกมครับโอ้โหนะฮะ ขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับมาเลยครับป๋าเตี้ยป๋าเตี้ยพระรามสามรีบมาเลยครับนี่ครับ เขากำลังมาถึงกันนะครับนี่ครับ
เออเลยครับขากับพี่เด่นได้
ครับ
ไม่ต้องถ่ายต้องถ่ายหมดตัวแต่เมื่อวานนี่
เสียเสียเสียเต้ยมาครับป๋าเตี้ยครับ
เลยครับขาพี่เด่นนะ
เสียแลนี่ครับเสียไรเสียละป๋าเตี้ยเบิ้งเอานี่ครับ เบิ้งเลยครับอืม เบิ้งเลยครับนี่ครับเทศเทศแหล่ๆก็อยู่นี่เราหมดครับ ป๋ารวยประเทศไทยก็อยู่นี่ครับนี่ครับ
พี่เมย์ขอแก้แลกข้ามปีพี่ตุ้ยขอแก้
โอเคนะครับขอตัดคลิปก่อนนะครับ นี่ครับอยู่นี้เราหมดครับนี่ครับ นี่ครับป๋าชาติก็อยู่นี่ฮะ ขอไปเลย เอาเอาไปสาม ครับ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 ผมครับผมนะครับ กำลังทยอยทยอยครับ ใครเข้ามาก็ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับนะครับ
พี่เมย์ครับ
เสียบงหมดครับมาเลยครับมาเลยครับ เขาฝากมา เขาเขาฝากมาไง เขากำลังอ่านเหลี่ยมได้เสียกันอยู่นะ